หลังจากวันที่ สิบสอง ได้เดินสายไฟรอบบ้านแล้วนะคะ ก็คือไฟโซล่าเซลล์ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ เฮียก็เดินสายไฟเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งจะมาเชื่อมต่อกับหลอดไฟนะคะ ที่จะติดไว้ตรงกลางเพดาน เพื่อที่จะไว้ใช้ภายในห้องรับแขกนะคะ ในจุดนี้นะคะ เฮียก็จะเจาะนะคะ ในส่วนที่จะใส่หลอดไฟนะคะ คือหลอดไฟเขาจะเป็นแผ่นบางๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ มันก็จะสว่างมากๆเลยนะคะ จะเป็นหลอดไฟเล็กๆนะคะ เต็มแผ่นเลย แล้วก็เปิดออกมาก็จะสว่างมากๆเลย เนี่ยค่ะ เฮียก็กำลังติดตั้งดวงไฟอยู่นะคะ เจาะสว่านนะคะ เพื่อที่จะขันน็อตยึดหลอดไฟนะคะ ให้กับติดกับเพดานในจุดนี้นะคะหลังจากติดตั้งหลอดไฟภายในบ้านเรียบร้อยแล้ว เฮียก็มาเชื่อมต่อสายไฟที่แผงนะคะ ที่แผงตัวควบคุมสวิตช์ไฟปิดเปิดนะคะ โซลาร์เซลล์ที่อยู่ตรงเสาระเบียงด้านนอกบ้าน
ต่อไฟ โซลาร์เซลล์ใช่ไหม ต่อสายโซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ เข้าไปในบ้านนะคะ อันนี้คือสายไฟ ที่เดินจากตัว ภายในบ้าน เฮียกำลังจะเชื่อมโยงกับ แผงโซลาร์เซลล์ <laughs> เพื่อที่จะไปใช้ หนึ่งดวงภายในห้องรับแขก อ้าว เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ฉันกำลังเชื่อมต่อ
ดูในห้อง
อ่าค่ะ แล้วก็
ถ่ายในห้อง
นี่คือดวงไฟ <laughs> ที่เฮียเชื่อมโยงนะคะ จากแผงโซลาร์เซลล์นอกบ้านนั่นเองเนี่ยค่ะ หนึ่งดวงนะคะ ติดตั้งเองนะคะ ด้วยฝีมืออาเฮีย มันกระปิ๊บอะค่ะป้าค่ะ มันกระปิ๊บอยู่ โอเค เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ จากไฟที่ เนี่ยค่ะ สี่ดวง เปิดสี่ดวงพร้อมกันนะคะ เฮียบอกว่ามันสว่างเกินแล้วมันก็ มันเป็นไฟบ้านนะเนาะ แต่ตอนนี้เฮียเรียกว่า ทำด้วยฝีมืออาเฮียเองนะคะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วส่งไฟเข้ามาหนึ่งดวงค่ะ ใช้ภายในห้องรับแขกเนี่ยค่ะ หนึ่งดวง สำเร็จเรียบร้อยด้วยฝีมือ